สวัสดีค่ะ ชื่อ Panida โรจน์พงษ์เกษมค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษสิริเมืองคำค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ มาจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
วันนี้อยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2553 โดยภายในงานได้รวบรวมสุดยอดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจภายใต้ความคิดจุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการต่างๆ ไว้มากมาย
ค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าเพื่อนๆที่มาชมงานนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเพื่อนๆจะได้รับทั้งสาระความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋วก็เชิญมาพบกันได้ที่บูธโลกดิจิทัล ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 สิงหาที่ไบเทคบางนา และงานดีๆอย่างนี้อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ